เป็นเคสที่พีให้ สิบ เต็ม สิบ เลยกับเคสของยี่ห้อ Benks นะครับ ของเจ้าตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max ซึ่งพีทำการใช้งานมา ตัวเคสในการดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ ด้านหลังเป็นพื้นผิว Kevlar มีความพรีเมียมในการออกแบบจริงครับ แล้วก็ support ในการใช้งานตัว MagSafe แล้วก็ทำการใช้อุปกรณ์เสริมตัวแม่เหล็กถือว่าทำออกมาได้ดูจริงผม ตัวกรอบตัวนี้ในการป้องกันรอยขีดข่วนตัวบริเวณโมดูลกล้อง เป็นกรอบที่ใช้ตัวอลูมิเนียมถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง เวลาพี่วางเนาะหากพี่ใส่ตัวครอบเลนส์นะ ตัวกรอบก็ช่วยในการแบบป้องกันตัวครอบเลนส์ของเรา ถือว่าตัวเลนส์ของเราได้อย่างดีจริง แล้วก็มีปุ่มช่วยในการป้องกันปุ่ม Camera Control ด้วย ถือว่าในการกดปุ่มก็กดปุ่มง่ายจริง แล้วก็พีติดฟิล์มหน้าจอ ตัวนี้ไม่กินขอบของฟิล์มหน้าจอ เป็นเคสที่บอกเลยว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็มีความสวยงามกับตัวเคสจริงผมตัวนี้นะ แล้วก็สามารถป้องกันในการตกกระแทกถือว่าป้องกันได้อย่างสมแบบบูรณ์แบบจริง แล้วก็สามารถทำการแกะใส่แกะออก ถือว่าแกะง่ายจริงกับตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาพี สิบ เต็ม สิบ เลยกับเคสของยี่ห้อ Benks ตัวนี้นะครับ